ท่านประธานที่เคารพครับผมรองศาสตราจารย์รงค์บุญสวยขวัญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐเขต1ครับ ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นต่อรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการขุดคลองไทยและการ พัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ สภาผู้แทนราษฎรครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตที่จะ อภิปรายเพื่อที่จะ บอกว่าผมศึกษาอะไรอ่านอะไรจากเอกสารเล่มนี้ และเอกสารเล่มนี้ นะครับมีเอกสารที่เป็นภาคผนวกอีก3เล่ม ในภาคผนวก3เล่มก็อ่านไม่ละเอียดแต่อ่านในเล่มนี้ละเอียดครับ อ่านละเอียดแล้วพบเห็นอะไรครับ ผมคิดว่าถ้าเราจะเสนอแนะไปยังรัฐบาลเนี่ย รัฐบาลเขาจะตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะครับว่าอันที่หนึ่ง ประเด็นศึกษาในหน้าที่82ถึง98เนี่ย มันมีทั้งหมด23ประเด็น ตั้งไว้เลย1 2 3ประเด็นเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับ พอผลการศึกษาหน้าที่99ถึงหน้าที่101งานชิ้นนี้บอกว่าเรามียุทธศาสตร์ทั้งหมด15เรื่องหรือ15ยุทธศาสตร์ ใน15ยุทธศาสตร์นี้ท่านประธานครับและท่านสมาชิกที่เคารพคงจะเห็นด้วยกับผมว่าเราอ่านแล้ว พบว่าในงานชิ้นนี้เรื่องของการพัฒนาเรื่องของการขุดคลองไทยและพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้นี่เราเจออะไรใน15ยุทธศาสตร์เต็มไปหมดเลยครับ ยกตัวอย่างง่ายๆในเอกสารชิ้นนี้นะครับบอกว่าถ้าขุดคลองไทยแล้ว หรือพัฒนาเศรษฐกิจภาคใต้แล้วจะเกิดศูนย์กลางการแพทย์ Medical Hub และ Medical Hub เนี่ย ก็ไม่ได้บอกเลยว่าสถานการณ์ในภาคใต้เนี่ย Medical Hub เนี่ยมันเป็นอยู่ยังไง เรามีศูนย์แพทย์ขนาดใหญ่อยู่ที่ตรงไหนบ้างภาคใต้ตอนบนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ภาคใต้ตอนล่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นี่คือศูนย์แพทย์นะครับใน Deep South ก็คือ3จังหวัดอยู่ที่นราธิวาสมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์หรือที่อันดามันจะไปเติมตรงไหนก็ไม่เห็นแต่ว่าพยายามจะทึกทักเอาบอกว่านี่จะต้องมีศูนย์กลางการแพทย์ อันที่สองบอกว่าที่นี่จะต้องมีศูนย์กลางการลงทุนศูนย์การวิจัยและพัฒนาโลก นะครับ คำถามของผมอีกพยายามจะไปอ่านเอ๊ะและสถานภาพของการเป็นศูนย์กลางวิจัยและการพัฒนาโลกเนี่ยมันเป็นอยู่ยังไงและที่นี่ถ้าลงจัดการขุดคลองไทยหรือพัฒนาเสบียงเศรษฐกิจภาคใต้แล้วมันจะเกิดศูนย์เป็นศูนย์กลางวิจัยหรือศูนย์การพัฒนาโลกไหม ท่านประธานครับนอกจากนั้นศูนย์ที่3ศูนย์การท่องเที่ยวโลกและเมืองอัจฉริยะ ศูนย์การท่องเที่ยวโลกวันนี้ยังไม่ต้องทำอะไรเลย ท่านประธานที่เคารพคงเห็นด้วยกับผมว่าคนทั่วโลกรู้ว่าภาคใต้ของไทยโดยเฉพาะที่คลัสเตอร์ที่ภูเก็ตเนี่ยมันก็เป็นศูนย์กลางแล้ว มันเป็น world destination อยู่แล้วหรือเป้าหมายปลายทางของชาวโลกเข้ามาเที่ยวกันแล้ว แต่คำถามก็คือว่าถ้าเราทำขุดคลองไทยแล้วไอ้ศูนย์กลางที่มันเป็นอยู่แล้วเนี่ย มันจะล้มไปไหม ด้วยระบบนิเวศมันจะล้มไปไหมด้วยระบบท่าเรืออันนี้ก็เป็น challenge เหมือนกันหรือเมืองอัจฉริยะ อยู่ๆก็บอกว่าเมืองอัจฉริยะเมืองอัจฉริยะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอันนี้ต่อมาศูนย์กลางอันที่4ศูนย์กลางการเดินเรือถ้าเปิดตรงนี้แล้วจะเป็นได้ไหม มันมีอะไรที่จะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันหรือที่เป็น potential นะที่จะมันเป็นศูนย์กลางการเดินเรือหรือสิ่งอะไรที่จะเป็น challenge ที่มันจะไม่เป็นตรงนี้ก็ไม่ได้บอกเหมือนกันนะครับศูนย์กลางการเงินโลกโอ้ไปใหญ่เลยนะครับนี่ศูนย์กลางการเงินโลกถ้าทำตรงนี้แล้ว ที่อำเภอเชียรใหญ่บ้านผมอาจจะเป็นศูนย์กลางที่ตั้งการเมืองโลก ที่ห้วยยอดของบ้านสสผู้ทรงเกียรติที่อภิปรายไปแล้วอาจจะเป็นศูนย์กลางการเมืองการเงินโลกอย่าลืมนะครับว่าสิ่งตรงนี้ที่มีอยู่7ศูนย์การเงินโลกศูนย์กลางการค้าหรือ Entertainment Complex นะครับหรือศูนย์กลางการต่อเรือนี่มีประมาณ7ศูนย์กลางที่ผมนั่งดูที่จะเกิดขึ้นจาก paper ชิ้นนี้ ซึ่ง อันที่หนึ่ง รัฐบาลเขาจะบอกว่าเอ๊ะ อยู่ๆแล้วไม่เห็นข้อมูลเลยสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงหรืออะไรที่จะเป็นปัญหาอุปสรรคผมคิดว่าตรงนี้ท่านประธานที่เคารพครับมันก็จะเป็นปัญหาชี้ให้เห็นว่าไอ้ตัว paper ทั้งหมดนี้ มันยังเป็น paper สำหรับผมนะครับ มันยังไม่สมบูรณ์ถึงแม้ว่ามันจะมีเอกสารภาคผนวกอยู่อีก3เล่มก็ตามท่านประธานครับอันนี้มันก็จะนำไปสู่อะไรครับนำไปสู่ว่าถ้าเราจะส่งเอกสารชิ้นนี้ไปยังรัฐบาล แล้วรัฐบาลก็ถามว่าแล้วจะให้เขาทำอะไรต่อ ผมคิดว่ามีอยู่2ประเด็นครับ รัฐบาลก็จะทำอะไรต่อ ผลการศึกษาของ อดีตสภานิติบัญญัติของเราที่ผ่านมาที่เพื่อนเราก็อภิปรายกันไว้แล้ว กับชุดเนี้ย ที่เป็นการศึกษาของปี 2563-64 เนี่ย เหมือนหรือแตกต่างกันยังไง อะไรที่เป็นสิ่งที่น่าเชื่อถืออะไรจะทำยังไงงานชิ้นนี้สำหรับผมคิดว่าควรจะเสนอรัฐบาลว่ารัฐบาลควรทำอะไรต่อ ควรทำอะไรต่อในฐานะที่งานการศึกษาการขุดคลองไทยเนี่ยที่เราบอกกันว่ามีมาเยอะแยะจริงๆแล้วความรู้ของผมคือมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ ทำอะไรต่อหรือจะให้นักวิชาการอิสระมาศึกษาให้สถาบันวิชาการอิสระมาศึกษาเพราะมันไม่ใช่ เป็นโครงการเฉพาะชาวใต้นะครับ ไม่ใช่เป็นโครงการเฉพาะชาวไทยแต่โครงการ ขุดคลองไทยหรือขุดคลองคอดกระในภาษาเดิมเนี่ยมันเป็น global project ซึ่งมันจะต้องให้นักวิชาการอิสระมหาวิทยาลัยต่างๆหรือใครที่ไหนมาศึกษาต่อ หรือจะให้รัฐบาลทำอย่างไรในยุทธศาสตร์ชาติซึ่งรัฐบาลประกาศยุทธศาสตร์ชาติในเชิงบอกชี้ไปเลยว่ารัฐบาลจะต้องไปทำอะไรกับในยุทธศาสตร์ชาติของท่านที่ท่านเขียนไว้แล้วโดยเอางานชิ้นนี้มาเบสเอางานชิ้นนี้ท่านไปปรับด้วย นี่ครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะทำอย่างยิ่ง หรือสุดท้ายนะครับงานชิ้นนี้ควรจะบอกต่อไปด้วยว่า รัฐบาลควรทำอะไรก่อนหลังใน15ยุทธศาสตร์ใน7 center ที่ท่านเขียนไว้ รัฐบาลควรทำอะไรก่อนหลัง และทำแล้วประชาชนจะได้อะไร ทำแล้วเรื่องการบริหารจะเป็นอยู่อย่างไง การบริหารจัดการจึงเป็นงานท้าทายอีกอันหนึ่งที่ในงาน paper นี้ไม่มีมันควรจะมีประเด็นเรื่องการบริหารจัดการการขุดคลองไทยหรือการบริหารคลองไทยและพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเรื่องการ management เรื่องการบริหารเรื่อง global management สิ่งเหล่านี้จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เสียดายไม่มีนะครับส่วนที่ไม่มีผมก็คิดว่าควรเติมแต่ส่วนที่มีแล้วผมคิดว่าขาดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายในการศึกษาชิ้นนี้นะครับผมจึงขออนุญาตอภิปรายเพื่อเสนอแนะไปยัง คณะ กรรมาธิการนะครับและก็ได้ส่งต่อหรือไม่ส่งต่อก็แล้วแต่สภานะครับขอบคุณมากครับ